ข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับผมใส่ลงไปเลยครับสอง ใส่ลงไปเลยครับ ต่อนะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชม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 มาเจอกันเดียวนะครับ หมอเอื้อมนะคุณผู้ชมอร่อยมากครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันเแล้วนะครับผม นี่วันนี้คุณราชานได้นี้มาเนื้อกระป๋องจำได้ครับจากคลิปที่แล้วของฝากจากราชานนะครับผม มันน้องบ่าวผักมาให้นะครับผมวันนี้คุณราชานจะคั่ว แล้วก็ทำน้ำซุปด้วยนะครับผมนี่จะมีน้ำซุปแบบนี้ด้วยนะครับผมนี่ ซุปสำเร็จรูปนะครับเราไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาจากราชานเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามารู้เครื่องปรุงก่อนนะครับเนาะว่าคุณราชานจะทำอย่างไรนะครับผมก็มีนี่นะครับผมเกลือชูรสพริกแดงหอมหัวใหญ่มะเขือเทศกระเทียมต้นหอมผักชีตามด้วยน้ำมันนะครับ นี่ก็มีตอนวันนี้จะคั่วซองกระป๋องเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้นี่เราไม่ต้องเติมอะไรแล้วเราต้มแล้วก็ ใส่กินเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องก่อนครับ มัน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 มีดใหม่ครับผม หอมหัวใหญ่ครับ มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศเยอะหน่อยนะครับผม มันจะได้อร่อยมะเขือเทศนี่คนละชั้นใช้สองอย่างนะครับ นี่ลูกเล็กก็มี อืม นี่ นี่ขัดไม่ได้เลยเมื่อกี้ลืมพริกนะครับลืมแนะนำพริกนะครับผมมีพริกด้วย คนละชั้นกินเนื้อเยอะเกินไป ลงลงลืมลืมนะครับผม <laughs> นี้ นี้ อืมตามด้วยกระเทียมนิดหน่อยนะครับ เทียมนี่จะเพิ่มกลิ่นหอมนะครับ มีกลิ่นหอมเวลาเราเจียวน้ำมันมันนะครับผม ว่าคนละชันจะทำเป็นซุปด้วยนะครับเนาะ นี่พอแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกระป๋องก่อน นี่ตากล้อง ข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับผม เดี๋ยววางกระทะก่อนนะครับกระทะลงแล้วนะครับผม วันนี้กินของอร่อยอีกแล้ว ใส่น้ำมันลงไป นิดหน่อยนะครับร้อนน้ำมันร้อนก่อนน้ำมันร้อนหรือยัง เดี๋ยวหอมก่อนนะครับผม หอมก่อน หอมมันเยอะลงไป มันหอมแล้วหอมใหญ่ลงไป เป็นมะเขือเทศแล้วนะครับ พริกแดงครับ โอ้โหพริกเทศสุกแล้วนะครับผม ใส่ลงแล้ว นี่ใส่ลงไปครับสอง ว้าว อร่อยเลยนะครับผม เดี๋ยวผมฉันจะใส่ เครื่องปรุงไว้ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมผงนัวนิดหน่อยแล้วก็ตามด้วยเกลือนิดหน่อยนะครับผมไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ก็เอาไว้ประมาณ สองนาทีก็กินได้แล้วนะครับผ่านไปแล้วสองนาที มันละลายในปากเลยนะครับผมตัวนี้โอ้ไล่แล้วไล่แล้วแต่กล้อง จะตั้งน้ำซุปต่อนะครับผม อืม เอาไว้น้ำซุปหนึ่งชิ้นนะครับผมใส่น้ำซุป อือตากล้องเลย อันนี้ก็ไว้น้ำซุปนะครับเดี๋ยวเราเติมน้ำลงไปครับผมเดี๋ยวเติมน้ำลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ นี่มันจะมีแบบนี้ เครื่องนะครับผมโอ้มีหลายอย่างอยู่เนอะแล้วก็ ใส่ลงไปเลยครับ เครื่องปรุงมันจะอยู่ในนี้ นี่ อันนี้แหละครับผมใส่เครื่องปรุงลงไป อืม ท่านนี้นี่แล้วก็ ไว้ถ้าน้ำร้อนก็กินได้แล้วนะครับมาลูกกันนะครับผมผ่านไปแล้วสองนาที อือหือตะกร้องได้แล้วได้แล้ว เข้าแล้วนี่ น้ำซุปนะครับผม โอ้ นี่ ว้าว ไปดูการชิมแล้วครับผมมาครับ โอ้โห ของอร่อย นี่ใส่ต้นหอมผักชีนิดหน่อยนะครับผม กล้อง ใส่นี้นิดหน่อย มีกลิ่นหอมนิดหน่อยนะครับผมนี่เห็นไหมตะกล้องน่ากินไหม มานี่น้ำซุปนะครับผมซุปซุป นี่แหละเตรียมคาราเบลนี่แหละกล้องไว้ นี่นี่กล้อง อืม หมกอีลำเรือคุณผู้ชม อืม เนื้อกระป๋องนี่นะครับผม บริษัทก็เคยทำไปหลายครั้งแล้วนะครับเนาะทำเมื่อใดชมกินเมื่อใดก็อร่อยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราทอดแบบนี้นะครับผมเราคั่วแบบนี้ใส่เครื่องแบบนี้มันจะมีกลิ่นหอม แล้วก็ มันนุ่มอยู่แล้วนะครับเนาะไม่รู้ว่าเขาหมักอะไรมานะครับผมแต่กลิ่นอร่อยมากครับคุณผู้ชมกลิ่นหอมอร่อยมากครับยิ่งเรามาใส่เครื่องแบบนี้ยิ่งอร่อย เดี๋ยวเรามาน้ำซุปก่อนแล้วก็นี่มาน้ำซุปแบบนี้ก่อนมันเข้ากันดีมากนะครับผมกินกับน้ำซุปแบบนี้นะครับ อืม อืม อร่อยมากครับผมไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวหิวข้าวแล้วตากล้องเอ๋ยตากล้องก็หิวข้าวแล้วมั้งของโปรด <laughs> ของอร่อยอีกแล้วตากล้องเอ้ย ช่วงนี้กินเนื้อบ่อย มา อือ
อ
อร่อยมากครับ อืม อืม อันนี้เอ็นนะครับผม อืม อร่อยมากครับ ซุปนี่อร่อยนะต้องเนอะ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฝากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณอาจารย์ด้วยนะครับสวัสดีครับ